แม่สวัสดีครับ อีแม่ชื่อว่าแม่อีหยังครับนี่
ชื่อคำพูเชียงแสน
อีแม่ผู้เนาะอีแม่เป็นอีหยังคือได้กินยาสมุนไพรโหย่งเหิงนี่แม่
จ้ะ เป็นเบาหวานเป็นไต
เป็นไต
จ้ะ
อ๋ออันนี้บ้านหยังก็แม่โอ้ลืมถาม
บ้านโนนสวัสด
บ้านโนนสวัสดิ์ตำบล
ตำบลหนองส้นอำเภอนาทมจังหวัดนคร
จั งหวัดนครพนมเนาะแม่เนาะอีแม่เป็นไตเป็นเบาหวานที่แม่
จ้ะ
ตั้งแต่กี้อีแม่เป็นจังไดอีแม่เมื่อยอยู่บ่แม่
ตะกี้ก็เมื่อยเดี๋ยวนี้มันบ่เมื่อยกินยาแล้วบ่เมื่อย
โอ้เดี๋ยวนี้ มันบ่เมื่อยติ
จ้ะ
มันคือเป็นนมขึ้นนี่บ่
แม่น
มันคือเป็นนมขึ้นเนาะ
จ้ะ
บาดนี้ค่าไตไปตรวจหมอหมอว่าจังไดแม่
หมอว่าไข้แน่แล้ว
หมอว่าไตดีขึ้นแล้ว
จ้ะ
โอ้ตั้งแต่กี้ไตแม่อยู่ขั้นใดก็แม่
ขั้นสี่
ขั้น4เนาะไข้ขึ้นมาแล้วแสดงว่าอยู่ประมาณขั้น3ขั้น2เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขั้น2เดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวก็ขั้น1แม่
จ้ะ
เดี๋ยวก็ขั้น1เดี๋ยวก็เป็นไตปกติอย่างนี้ก็กินได้ละบาดนี้
จ้ะจ้ะ
เบาหวานเป็นยังไงสันแม่
เบาหวานก็ปกติมันบ่ขึ้นบ่ลง
โอ้เบาหวานก็ปกติ
จ้ะ
ค่าไตก็ดีขึ้น
จ้ะ
สุดยอดเลยเนาะเมื่อยก็บ่เมื่อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่เด้อผู้ใด บ่ท่านได้ตัดสินใจกินกะ ส่วนเขาเจ้ากินน้ำนั่นเด้อแม่
จ้ะ
บอกเขาเจ้าแน่บอกทางโทรทัศน์นี่นะเอาบอกนะแม่
อ่านผู้ใดบ่ทันได้กินก็กินเด้อจ้า ข้ากินแล้วมันก็ดีอีหลี
ดีดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ได้มาตัวมาต้มเนาะ
บ่
ครับคนปานนี้แล้ว
บ่ได้มาตั๋วมาต้มดอกแม่นอีหลี
อันนี้ดีนะครับอ้าว ขอบคุณครับ